สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้มีการสั่งปลดพลโทโรมันเบิร์ตนิคอฟ หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่เนี่ยนะครับในระดับผู้บัญชาการได้เพียงแค่ สิบหก วัน การปลดออกครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านยูเครนนั้นได้มีการรุกคืบตอบโต้ทางด้านกองทัพรัสเซียในทางตะวันออกของยูเครนจนทำให้ฝ่ายรัสเซียนั้นต้องถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ ซึ่งทางด้านยูเครนนั้นประกาศชัยชนะประสบความสำเร็จในการโต้คืนภาคตะวันออกสามารถปลดปล่อยหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเนี่ยให้เป็นอิสระจากการยึดครองของรัสเซียซึ่งทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็ออกมาบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะปลดปล่อยพื้นที่ได้แล้วกว่า หกพัน ตารางกิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนอย่างไรก็ตามเนี่ยครับข่าวนี้ทางด้านรัสเซียนั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีรายงานชิ้นหนึ่งอ้างว่าพลโทรัสเซียนายนี้เสียชีวิตในเดือนมิถุนายนท่ามกลางความสับสนว่านายพลรัสเซียที่เสียชีวิตนั้นแท้จริงเป็นเบิร์ตนิคอฟหรือว่าเป็นนายพลรัสเซียนายอื่นที่มีชื่อคล้ายกัน ข้อมูลจากทางด้านฝ่ายยูเครนนั้นก็บอกว่าทางด้านพลโทโรมันเบิร์ตนิคอฟเคยมีผลงานในซีเรียล่าสุดถูกถอดออกไปหลังเป็นผู้นำทัพทำสงครามในเขตดอนบาสเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่นายทหารระดับสูงเพียงนายเดียวที่ถูกสั่งปลดระหว่างสงคราม ขณะเดียวกันคำสั่งดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็เวลานี้ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากทางด้านฝากฝั่งของ รัสเซียนะครับแต่ว่าในส่วนของ ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะยึดเมืองต่างๆกลับคืนได้จากกองทัพรัสเซียมากมายหนึ่งในนั้นก็คือเมืองอิสยุมซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับการปลดปล่อยจากการยึดครองของรัสเซียโดยนายกเทศมนตรีของเมืองบอกว่าตอนนี้ทางการกำลังเร่งทำความสะอาดเศษซากการสู้รบคาดว่าภายในสิบวันการใช้ชีวิตในเมืองก็จะกลับมาตามปกติและจะมีชาวเมืองที่หลบหนีการสู้รบกลับมาที่เมืองนี้อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ตัวเลขเรื่องของผู้อพยพล่าสุดนั้นเนี่ยครับกระทรวงผนวกคืนดินแดนที่ถูกยึดครองชั่วคราวของยูเครนเปิดเผยว่าได้อพยพประชาชนมากกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน รายออกจากภูมิภาคตะวันออกและตอนใต้ของประเทศซึ่งเผชิญผลกระทบจากความขัดแย้งในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยกระทรวงนั้นระบุนะครับว่าพลเรือนราว หนึ่งหมื่นหกพัน นายถูกอพยพออกจากภูมิภาคโดเนตสภายใต้คำสั่งอพยพภายในหนึ่งเดือนและมีการอพยพประชาชนอีก ห้าหมื่น คนออกจากพื้นที่ยึดครองโดยรัสเซียในภูมิภาคเคอร์ซอนและซาปอริเซียทางตอนใต้ไปยังดินแดนที่ยูเครนนั้นเป็นฝ่ายควบคุมทั้งนี้ยูเครนเองก็ประกาศคำสั่งอพยพประชาชนออกจากภูมิภาคโดเนตสเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้านอิรินาเวเรสซุกรองนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็ระบุนะครับว่ายูเครนอาจขยายคำสั่งอพยพครอบคลุมภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งเพิ่มเติมด้วย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจากสมรภูมิรบระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนซึ่งช่อง THA Internews นั้นเก็บมาฝากกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้ก็ต้องเกาะติดช่อง THA Internews ด้วยการกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews เอาไว้ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศในทุกๆวันครับ